จังหวัดนครพนม ถือเป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลาย ผู้คนในพื้นที่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ผลผลิตที่มีความโดดเด่นและน่าสนใจหนึ่งในนั้น คือ สับปะรดท่าอุเทน ที่ซึ่งเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดนครพนม ที่ปลูกในอำเภอท่าอุเทน ครอบคลุมไปถึงอำเภอโพนสวรรค์ มีลักษณะเด่นคือ เนื้อละเอียดแน่น สีเหลืองสวย รสชาติหวานฉ่ำ ไม่กัดลิ้น แกนหวานกรอบ เหล่านี้เกิดจากสภาพดินและอากาศที่เหมาะสมในพื้นที่ ปัจจุบัน สับปะรดท่าอุเทนของจังหวัดนครพนม มีการส่งเสริมการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าในช่วงผลผลิตล้นตลาด อาทิ การแปรรูปเป็นสับปะรดกวน สับปะรดอบแห้ง รวมถึงเครื่องดื่มน้ำสับปะรด และเพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่นสู่ตลาดมูลค่าสูง คณะเกษตรและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยนครพนม ได้ดำเนินโครงการพัฒนายกระดับ และสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ต้นแบบจากสับปะรด ภายใต้แนวคิด มุก Heritage Collection ความงดงามแห่งนครพนม โครงการนี้ได้แรงบันดาลใจจากผ้ามุกนครพนม ซึ่งถือเป็นลวดลายของผืนผ้าทอประจำจังหวัดนครพนม ในการนำมาต่อยอดสร้างมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์จากผลผลิตของสับปะรดนครพนม ในแนวทางนี้ ลวดลายผ้ามุกสามารถสื่อถึงสัญลักษณ์แห่งความประณีต อัตลักษณ์ความเป็นพื้นถิ่น และความภาคภูมิใจในถิ่นฐาน การออกแบบและยกระดับผลิตภัณฑ์ในชุดต้นแบบนี้จึงได้ผสมผสานศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น เข้ากับการออกแบบที่ร่วมสมัย เกิดเป็น มุก Heritage Collection ที่สะท้อนทั้งความงามแห่งวัฒนธรรม และคุณค่าของผลิตผลเกษตร ในรูปแบบของฝากพรีเมียมร่วมสมัย ได้แก่ ผลิตภัณฑ์ต้นแบบชิ้นที่หนึ่ง Pineapple Nectar Functional Drink เครื่องดื่มเนื้อเนียนหอมหวาน จากสับปะรดพันธุ์ปัตตาเวีย อุดมด้วยคุณค่าธรรมชาติ บรรจุภัณฑ์ถูกออกแบบด้วยโทนสีเหลืองทองและขาว ตกแต่งด้วยลวดลายผ้ามุก ซึ่งสื่อถึงความหรูหรา สดชื่น และสุขภาพดีในทุกหยด จัดเป็นเครื่องดื่มที่มีทั้งความงดงาม และมีชีวิตชีวา ผลิตภัณฑ์ต้นแบบชิ้นที่สอง Pineapple Feeling Cookies คุกกี้ที่ได้จากความหวานและละมุนจากไส้สับปะรดแท้ ผสานความอบอุ่นของกลิ่นขนมอบใหม่ แพ็กเกจถูกออกแบบด้วยโทนสีเหลืองทองและเขียว พร้อมลวดลายของผ้ามุก ที่ช่วยถ่ายทอดความรู้สึกอบอุ่น อ่อนโยน เหมาะเป็นของฝากคุณภาพจากนครพนม ที่ทั้งเรียบง่าย และเหมาะกับผู้บริโภคคนรุ่นใหม่ และผลิตภัณฑ์ต้นแบบชิ้นที่ สาม Pineapple Cider Vinegar Drink ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มไซเดอร์ที่ผ่านกระบวนการหมักอย่างพิถีพิถัน การออกแบบผลิตภัณฑ์เน้นใช้โทนสีเหลืองทอง เขียว และน้ำตาลเข้ม ผสมลวดลายผ้ามุกสีขาวบาง ซึ่งสื่อถึงความเป็นธรรมชาติ และการบ่มอย่างมีคุณภาพ ซึ่งผลิตภัณฑ์ต้นแบบทั้ง สาม ประเภท ดำเนินการโดยมหาวิทยาลัยนครพนม ภายใต้แบรนด์ พนมพันตา และผลิตภัณฑ์ Pineapple Nectar Functional Drink ยังได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการการอาหารและยา หรือ อย.เป็นที่เรียบร้อย โครงการนี้ไม่เพียงแต่ยกระดับและสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ แต่ยังช่วยสร้างคุณค่าใหม่ให้กับชุมชน จากภูมิปัญญา สู่การต่อยอดผลิตภัณฑ์ร่วมสมัย จากผลผลิตพื้นถิ่น สู่สินค้าของฝากระดับพรีเมียม มุก Heritage Collection คือบทพิสูจน์ของพลังแห่งการบูรณาการ ต่อยอดรากวัฒนธรรมพื้นถิ่น ผสานเทคโนโลยีนวัตกรรม และความคิดสร้างสรรค์ ที่ซึ่งจะช่วยยกระดับ สับปะรดท่าอุเทนของจังหวัดนครพนม สู่ความยั่งยืนในตลาดสุขภาพ และต่อยอดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของประเทศต่อไป